Convert ขึ้นมาอีกรอบปุ๊บเห็นไหมสังเกตความแตกต่าง
ค่ะ
ไม่ขึ้นเตือนแล้วก็เป็นเส้นดำ
อือหือ
คือคำว่าเป็นเส้นดำคือมันสมบูรณ์แล้ว คือจะไม่มีการขยับเขยื้อนคือจะ
ค่ะ
fix เลย ก็คือสมบูรณ์แบบในสเก็ต
อือหือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะเจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะแน่นอนนะคะ
ครับผม
วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับพี่ปอด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมปอครับผม
ไม่ค่อยเจอกันเลยนะคะช่วงนี้
ใช่นานๆจะได้ออกกล้องนาที
แต่ว่ายังคุ้นชินกับก็เหมือนเดิม
<laughs> อย่างคุณชิน
โอเคค่ะ วันนี้ค่ะพี่ปอเราจะมีเทคนิคเคล็ดลับดีๆอะไรที่จะมาฝากแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
ก็พอดีมี ลูกค้าถามเข้ามาไลน์ส่วนตัวของพี่เองนี่แหละว่าเอ้ยมีปัญหาเกี่ยวกับการทำเส้นในงานประกอบ
อือหือ ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันว่าเอ้ยปัญหานั้นคืออะไรเดี๋ยวมาโชว์กัน
โอเคค่ะ ปัญหานั้นจะเป็นอะไรอดใจรอกันนิดนึงนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะอย่างที่วันนี้พี่ปอได้บอกไปเรามีเทคนิคดีๆมาฝากกันแน่นอน
ครับผม ครับ
จะเป็นยังไงให้พี่ปอลุยเลยดีกว่าค่ะ
โอเค ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนเริ่มต้นเนาะคือลูกค้าเนี่ยทักผมมาทางไลน์นี่แหละนะครับว่ามีการใช้เส้นสเก็ตในงานประกอบ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แล้วมีการอ้างอิงกับชิ้นอื่น
อืม
แล้วมันเกิด error ขึ้นมา
อ่าฮะ
ก็เลยอันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์แล้วก็มาแก้กันว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
โอเคค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
อือหือ
โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ โดยปกติผมทำให้ดูก่อนนะว่าโดยปกติมันจะเป็นยังไงเนาะปกติเราคลิกขวานะครับเพื่อ edit part ชิ้นนั้น
ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะทำการสเก็ตหรือว่า
ค่ะ
convert เส้นอะไรต่างๆเนี้ยก็สามารถที่จะทำได้ทันทีเนาะอย่างเช่นผมอยากได้เส้นนี้
อ่า ค่ะ
ผมก็กด convert ขึ้นมาเลยนะครับ convert เส้นขึ้นมา หรือ offset ก็ได้นะครับ
อือหือ
ขึ้นมาแบบลักษณะนี้ มันก็จะขึ้นเส้นขึ้นมา แล้วมีขนาดที่เราทำ
ค่ะ
offset ไว้ได้ปกติแต่ปัญหาที่ลูกค้าผมเจอเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า ค่ะ
ผมขออนุญาตออกจากสเก็ตนี้ก่อน ปัญหาที่ลูกค้าเจอคืออย่างนี้ครับผมกดไปเสร็จปุ๊บ แล้วมีการ ใช้การ offset เหมือนเดิมเนาะหรือ convert เส้นเหมือนเดิม
อือหือ
พอ convert เสร็จปุ๊บเนี่ยเส้นที่ขึ้นมานะครับ มันจะไม่ขึ้นเห็นไหม
อือหือค่ะ
คือพอคลิกไปเสร็จปุ๊บมันไม่ขึ้นอะไรเลย
อ่า
นะมันไม่ขึ้นอะไรเลย รวมถึงสมมุติว่าผมขอ edit ใหม่อีกรอบนะ สมมุติลองชิ้นนี้บ้างชิ้นนี้นะ
ค่ะ
ผมลองชิ้นนี้ edit เข้าไปนะครับ แล้วผมบอกว่าผมอยากเปิดสเก็ตที่ตรงนี้ แต่จะเอา reference จากชิ้นอื่น
อืม
เนาะ reference ชิ้นอื่น ผมกดไปปุ๊บ
ค่ะ
เนี่ยสังเกตก็คือมันจะเด้งหน้าจอเตือนมาแบบนี้ ว่าเอ้ย
อืม
selection เนี่ยคุณอยู่มาใน external reference นะ มันทำไม่ได้
ค่ะ อือหือ
ปัญหานี้ถ้าเกิดเรากดโอเคไป มันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับที่ขึ้นเส้นเนี่ยจริงๆมันขึ้นเหมือนจะได้นะ
อืม
แต่ว่าเส้นมันหลุดออกจากกรอบเห็นไหมคือมันไม่มี relation อะไรติดไว้เลย
อืม ค่ะ
สิ่งที่แก้เนี่ยคือง่ายนิดเดียวเลยก็คือการกดที่ปุ่มนี้
อื ม
no external reference
อ่าฮะ
คือโดย default โปรแกรมเนี่ยมันจะไม่ได้เปิดไว้
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งถ้าคนที่เป็นปัญหาเนี้ยคือบางทีอาจจะเผลอไปกดโดนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
มันก็โอกาสขึ้นได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปุ่มที่มันใช้ในการ edit
ค่ะ
ก็เลย พลาดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเอาแค่ตรงนี้ออกครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกรอบนะ convert ขึ้นมาอีกรอบปุ๊บเห็นไหมสังเกตความแตกต่าง
ค่ะ
ไม่ขึ้นเตือนแล้วก็เป็นเส้นดำคือคำว่าเป็นเส้นดำคือมันสมบูรณ์แล้ว
อือหือ
คือจะไม่มีการขยับเขยื้อนคือจะ
ค่ะ
fix เลย
อือหือ
ก็คือสมบูรณ์แบบในสเก็ต
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาช่วยเพราะว่าบางทีเส้นผมบังภูเขาเนาะ
อ่า
มีตีนิดเดียวนะครับมันก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อืมก็เรียกว่าเป็นเทคนิคดีๆนะคะที่วันนี้พี่บอลได้นำมาฝากกันค่ะเป็นคำถามเนาะที่ทางลูกค้าได้มีการสอบถามกันมาค่ะ
ครับ ใช่ลูกค้าถามมาจริงๆเลยอันนี้คือเป็นเดียวไม่ได้เตรียมมาเพื่อนี่เลย <laughs> ใช่
อืม อ่าฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดทุกท่านนะคะถ้าเกิดมีคำถามแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทาง
ครับ
support ของเราค่ะก็จะหยิบนะคะคำถามเหล่านี้แหละมาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆในการตอบคำถามให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเรานะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ